ก็เรียกว่าเจอดราม่ารัวๆเลยนะครับไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไรสำหรับว่าที่คุณแม่ศรีริต้า เจนเซ่นครับที่ก่อนหน้านี้ได้โพสต์คลิปไปปล่อยปลาไหลทำบุญกับสามีคุณกรณ์ณรงค์เดชที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับโดยถูกชาวเน็ตติงว่าปลาไหลควรปล่อยในหนองคลองบึงหรือว่าแหล่งน้ำนิ่งหรือที่มีดินที่ปลาไหลจะสามารถขุดรูเพื่อเข้าไปซ่อนตัวได้งานนี้นะครับว่าที่คุณแม่ก็ไม่อยากปล่อยผ่านนะครับมีการออกมาชี้แจงแล้วว่าเธอเนี่ยได้มีการศึกษาข้อมูลมาก่อนแล้วนะครับพร้อมกับแนบข้อมูลจากเว็บของกรมประมงที่ระบุถึงแหล่งน้ำที่ควรปล่อยพันธุ์ปลาต่างๆด้วยครับ
ซึ่งศรีริต้านะคะได้วงกลมในข้อที่สองด้วยที่ระบุว่าปลาไหลควรปล่อยลงแม่น้ำพร้อมกับแนบลิ้งค์ของกรมประมงด้วยนะคะพร้อมแคปชั่นว่าไม่ดราม่านะคะขอชี้แจงก่อนทำอะไรเราศึกษาหาข้อมูลทุกครั้งค่ะจากเว็บกรมประมงค่ะสามารถเข้าไปดูได้นะคะซึ่งก็มีคอมเมนต์ที่สนับสนุนแล้วก็คิดต่างโดยส่วนที่เห็นด้วยนะคะได้บอกว่าตรงที่ศรีริต้าไปปล่อยเราก็เดินทางไปบ่อยค่ะตรงนั้นเนี่ยจะติดกับพื้นดินตื้นๆแล้วก็เฉอะแฉะนะคะเพราะว่าตรงนั้นเป็นท่าเรือแล้วก็บ้านคนกับร้านอาหารซึ่งมันก็จะตื้นๆเพราะว่าเสาบ้านนั้นปักลงได้ค่ะถ้าเสาบ้านธรรมดาปักอยู่ปลาไหลก็มุดอยู่ตรงนั้นได้
ส่วนคนที่คิดต่างนะครับก็ระบุว่าถ้าอ่านให้ครบแม่น้ำเจ้าพระยาไม่น่าจะเหมาะเพราะว่ากว้างใหญ่และบางช่วงน้ำไหลแรงแล้วก็มีคลื่นแรงจากเรือด่วนนะครับต้องเป็นแม่น้ำที่เป็นลักษณะห้วยหนองคลองบึงนะต้องมีตลิ่งให้น้องนิดนึงน้องชอบน้ำไม่ลึกมากมีดินโคลนไม่ใช่ใหญ่และเชี่ยวแบบเจ้าพระยาก็เอาเป็นว่าแม้คุณศรีริต้าจะออกมาชี้แจงแล้วนะครับแต่ชาวเน็ตก็ยังคงไม่เลิกคอมเมนต์ติ่งสักทีหนึ่งนะฮะ
อีกหนึ่งคนนะคะที่ออกมาตอบกลับชาวเน็ตสำหรับนักร้องหนุ่มอ๊อฟ ปองศักดิ์ค่ะนี่ก็น่าจะงงสุดๆเลยนะคะเพราะจู่ๆเนี่ยก็เจอคอมเมนต์ด่าหยาบคายโดยที่เจ้าตัวนั้นยังไม่ได้ทำอะไรให้นะคะโดยพี่ออฟค่ะได้โพสต์ภาพคู่กับเพื่อนซีมะปางอลิสาลงบน อินสตาแกรม นะคะแต่ดันถูกชาวเน็ตรายหนึ่งเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์หยาบคายบูลลี่เรื่องเพศจนพี่ออฟเนี่ยถึงกับงงแล้วก็ตอบคอมเมนต์กลับว่าเกลียดอะไรกันคะงงนะจากนั้นนะคะมะปางก็เข้ามาคอมเมนต์ส่งหัวใจให้พี่ออฟด้วยส่วนแฟนคลับของนักร้องหนุ่มก็เข้าไปคอมเมนต์ต่อว่านะคะคนดังกล่าวว่านักร้องหนุ่มไปทำอะไรให้ถึงกับต้องมาต่อว่าอีกฝ่ายแรงๆทั้งที่ไม่ได้รู้จักกันค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ